ปีที่แล้วมันก็จะใหญ่ นะฮะ ปีที่แล้วก็นำเมืองไทยเขาเคยกินไหม เคยกินปลาเย็นดงแบบนี้ไหม จะคิดว่ามันเป็นอะไรดีครับพี่น้องเนาะดู โอ้โห เดี๋ยวกินครับ อะไรเยอะ นี่ครับ เมื่อกี้มันก็นอนอยู่อย่างนี้นะครับมน ฉันฟ้าไห่โอ้โหอย่างจริงนะฮะ ขนาดนั้นยังไม่นอนเลยนะเนี่ยโอเคครับ ไปเย็นนะเสียงมันพูดเลยกันกันอยู่ มันเป็นไปเย็น ห้องน้ำ กินข้าวหรือยังคนลีเฮามีปลาตัวหนึ่งมือผัก แต่ว่า มันหาลำบากแต่เราอยากให้เธอกิน ก็ นั่งอยู่ <laughs> นั่งอยู่เวียดไล่นะฮะ ก็ก็บอกว่าถ้าเกิดปังรากาก็ อย่างขึ้นมานะอะไรอย่างงี้นะฮะเนี่ยเนี่ยมนก็เลยสองตัวอีกแต่ว่าอันนี้มันเขาเรียกอ๋อมันเป็นตัวเรียกอืมนั่นแหละยังไงเออ พึกพึกพึก ชืบ มัน ปักไว้ก่อนนะครับ ปลาดุก ถ้าอย่างเงี้ยมันก็จะกินสดๆนะ อ่าแล้วก็เก็บหอยไปด้วยครับระหว่าง อ่าระหว่างรอเบ็ดนะครับพี่น้องปลาดุกหน้าหน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับหน้าอะไรเท่าไรแล้วนี่ เอ้ยมองไม่เห็น เออเป็นจังไรเป็นจังไร อืมฮึอืมอืมอืม อ่ะเริ่มมีความสุขนะครับพี่น้องแต่ว่าพูดอยู่ว่ามันแบบแบบว่า ก็มีความสุขนะ เดี๋ยวรู้ว่า จะได้กี่ตัวนะครับใครอยากกินปลาดุกแอปแหม เอาอีกแล้วครับพี่น้อง ไม่รู้นะ ที่เป็นปลาอะไรไม่รู้ แต่ว่านี่เป็นคือเป็นมักเบ็ดเล็กนะฮะ มักเบ็ดเล็กฮะ เฮ้ย ห้ามฮุกจ้อมเลย ดิ้นเต็มครับพี่น้องโอ้โห ปลาดุกกำลังเชียบเลยนะฮะเท่านี้แน่นะครับ